การใช้ฮอร์โมนโฟทและอะมิโนแบล็กในไล่มันสัมปหลังเริ่มต้นโดยการนำโฟทประมาณ5-10ช้อนต่อน้ำ1กระบะหรือ100ลิตรนำท่อนพันมันสัมปหลังมาแช่โดยแช่ไม่เกิน30นาทีหรือชุบท่อนพันมันสัมปลังลงไปในน้ำแล้วนำขึ้นมา พร้อมที่จะนำไปปักปลูกได้เลยครับท่อนพันุมันสมปลหลังควรมีความยาวประมาณ30เซนติเมตรปักปลูกลงไปในดินประมาณ15เซนติเมตรจะช่วยให้ต้นมันสมปลหลังทนต่อสภาพแล้งได้ดีขึ้นการฉีดพ่นโฟทีฉีดพ่นครั้งที่1ระยะสร้างรากสร้างต้นสร้างใบมันสมปลหลังมีอายุ15วันโฟที1ช้อนต่อน้ำ20ลิตร ฉีดพ่นครั้งที่2มันสำปหลังอายุ30วันโฟทีหนึ่งช้อนต่อน้ำ20ลิตรฉีดพ่นครั้งที่3มันสำปหลังอายุ45วันโฟทีหนึ่งช้อนต่อน้ำ20ลิตรการฉีดพ่นทั้ง3าครั้งจะช่วยในการสร้างรากหากินสร้างต้นและสร้างใบให้กับต้นมันสำปะหลังได้อย่างเต็มที่ การฉีดพ่นโฟทและอะมิโนแบล็กในช่วงขยายหัวมันหรือระยะสะสมแป้งมันสำมหลังมีอายุ3เดือนฉีดพ่นโฟทีสองช้อนต่อน้ำ20ลิตรโดยผสมอะมิโนแบล็ก50 cc ซีซีมันสำมหลังอายุ4เดือนฉีดพ่นโฟทีช้อนต่อน้ำ20ลิตรโดยผสมอะมิโนแบล็ก50 cc ซีซี มันสับหลังอายุ5เดือนฉีดพ่นโฟทีช้อนต่อน้ำา20ลิตรโดยผสมอะมิโนแบล็ค50ซีซีการฉีดพ่นช่วงระยะนี้จะช่วยเพิ่มการสะสมแป้งและน้ำหนักของหัวมันได้เป็นอย่างดีช่วงเวลาในการขุดมันสับหลังเพื่อจำหน่ายมันสับหลังมีอายุประมาณ10เดือนถึง11เดือนเป็นช่วงเวลาที่น้ำหนักและเปอร์เซ็นต์แป้งเหมาะสมที่สุด การฉีดพ่นโฟทีทุกครั้งเกษตรกร,ร,กรควรฉีดพ่นช่วงเวลาเช้าจะได้ผลลัพธ์ดีที่สุดการใส่ปุ๋ยในไร่มันสำปะหลังเกษตรกร,ร,กรควรใส่ปุ๋ยในปริมาณที่น้อยลงก็จะช่วยลดต้นทุนได้มากถึง50%